คนละกล่องก็ละ คนละกล่องก็ละ
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะ
มีทุกวันไหมครับโปรโมชั่นนี้ โปรโมชั่นมีทุกวันไหมครับ ไม่มีทุกวันนะ
จ้า ข้าวกุ้งแกะจ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้าเข้ามาเลือกกล่องได้นะจ๊ะ แกะกันใหม่ๆทุกกล่องเลยนะจ๊ะ
โอ้
ข้าวกุ้งแกะจ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า ไหมคะหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า สองกล่อง
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ข้าวกุ้งแกะจ้า
ข้าวกุ้งแกะหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ ข้าวกุ้งแกะเลือกกล่องได้เลยค่ะ
ข้าวกุ้งแกะไหมจ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า
ค่ะ
ข้าวกุ้งแกะไหมจ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า หกสิบสองกล่องแปดสิบสองกล่องเลยจ้า จ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า
ลองแถมหนึ่งทุกราคาเลยค่ะ กล่องได้เลยค่ะ ทุกราคาเลยค่ะ
ข้าวกุ้งแกะจ้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า หนึ่งเลยจ้า